ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมก็ <coughs> เข้ามาเลยได้แล้ว <laughs> โอเคเนาะก็มีคนดูถามมานะครับผมว่าทำเหมือน Dio Over Heaven มาโดนปรับใช่ไหมอ่าจริงๆมันก็ปรับหลายอย่างอยู่นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อในส่วนของตัว stat ของเรานั่นเองเนาะนี่เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องอัพค่าโชคเยอะนะครับผมอัพแค่ถึงตรงนี้เราก็สามารถใส่ stand ได้แล้วครับผมไม่จำเป็นต้องอัพไปสูงขนาดนั้นแล้วมันมันเขาโดนปรับเอาออกเนาะให้มันเหลือแค่ตรงนี้ แล้วก็ข้อดีคือใช้ศูนย์ point นะครับผมนะไม่เสียค่า point โอ้โหดูซิว่าแต้มเราเหลือเยอะเลยนะครับผมคุณผู้ชมอาจจะอัพอะไรได้หลายอย่างเพิ่มขึ้นนะครับผมแหนเรียกได้ว่าปรับมาเนี่ย ดีมากๆเลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็มีการปรับของ balance ดาบแล้วก็ fighting style ดาบแล้วก็ fighting style boxing เหมือนกันเนาะในส่วนของ Discord ที่เขาว่ามางั้นนะครับผมนะแล้วก็ใช่นะครับผม เจ้าตัว Dio Over Heaven เหมือนกันครับผมมีการปรับเหมือนกันครับผมถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย Dio Over Heaven มันจะโดนนับว่าเป็นแวมไพร์นะครับผมเราจะตีเขาแรงมากเลยเนาะในการใช้ฮาร์มอนตี ซึ่งตอนนี้เขาปรับให้ตัวของ Dio เนี่ย ไม่ใช่แวมไพร์แล้วนะครับผมก็คือเขาอึดขึ้นนั่นเองเนาะเนี่ยยกตัวอย่างที่ง่ายๆครับผมเนี่ยถ้าเป็นสมัยตอนผมทำคลิปฮาร์มอนสี่ฮาร์มอนอันไหนที่มันแรงที่สุดใช่ไหมครับผมนะก็ มันจะต่อยมาอยู่ที่สิบห้านะผมนะอย่างเช่นผมจะ test กับนี่ก็ได้ผมซอมบี้นี่ครับผมนะผมจะ test ให้ดูเนาะ อ่านี่ อ่าหมัดละสิบห้าเลยนะครับผมนะเนี่ยถ้าเป็นสมัยนั้นนะแล้วก็ barrage อยู่ที่ สองจุดหก นะครับผมเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่แรงมากๆเลยนะครับผมแต่ว่า เขาโดนปรับแล้วนะครับผม Dio นี่ครับผมปรับให้กลายเป็น มนุษย์ธรรมดาหรือมีความสามารถ boxing เข้าไปนั่นเองเนาะคือเขาจะลด damage ฮาร์มอนเรานั่นแหละนะครับผมนะฮาร์มอนเราจะฟาดไม่ค่อยแรงแล้วผมมันจะอารมณ์เหมือนประมาณเราตีพวก เอ็น พี ซี พวกนี้เลยนะครับผมนะเราจะตีเบาลงนั่นเองเนาะนะซึ่งเออมันก็จะ ลำบากขึ้นในการ burst เนาะนะเนี่ย หมัดมันก็จะอยู่ประมาณที่ สิบเอ็ดจุดหก นั่นเองเนาะนะครับนะครับตอนนี้หรือไม่หมัดของเราอาจจะอยู่ที่ดอกละสิบนะผมผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า damage ที่เขาลดลงไปเนี่ยมันลดไปเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เราจะลองไป test กันดูเลยนะครับผมนะเราอาจจะต้องเปลี่ยน combo นิดนึงนะผมว่ามันก็ใช้ตีได้แหละนะครับผม ดี โฟร์ ซี แล้วเทนมันก็เป็นตัว stand ตัวละครที่เอามาตี Over Heaven ได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมเนี่ย อ่ะอีกตัวนึงก็จะเป็น White Snake นะครับผมเนี่ยแต่ว่าเออผมรีบแล้วอ่ะ <laughs> มันก็ยังตีใช้ตีได้อยู่นะครับผมเนี่ยหรือจะเป็น Star Platinum The World ก็ได้หรือจะเป็น จี อี อาร์ ก็ได้นะผมเอามาตีได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ย จี อี อาร์ ก็มีความสามารถในการเอ่อ return นะครับผมคือเอ่อยกเลิกหยุดเวลาได้นะครับผมก็เรียกว่าเป็น stand ที่ดีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยถ้าเอามาตี Over Heaven แต่ข้อเสียคือมัน พื้นที่ของ Over Heaven มันไม่ใช่พื้นดินนะสินะครับมันจะสร้างแมงป่องมาไม่ได้อะนะ <laughs> มันจะกดสร้างนกแล้วนกไม่ออกยิงแมงป่องแล้วแมงป่องไม่ออกนะสินะครับคุณผู้ชมอ่ะ นี่คือ The World Over Heaven นะครับผมเอาละนะครับผมเราเริ่มการตีกันเลยเนาะ ก็ผมเริ่มตีเนี่ยผมก็จะตีไปเลยนะครับผมเนี่ยอาจจะไม่ได้มาเอ่ออธิบาย combo อะไรเยอะเนาะผมจะลอง combo แบบเดิมดูก่อนเนาะ โอ้โหจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับเขาอึดขึ้นเลยนะครับผมนะมันไม่ได้ต่อยหมัดละสิบห้าแล้วนะครับผมโอ้โห โอ้ดู อืมอุ้ยโอเคเกือบเปิดทันอยู่นะครับผมโอ้โห เรียกว่าผมซัดไปเซตหนึ่งเนี่ยเขายังไม่ตายเลยนะครับนะ อืม อ่ะ ก็ยังตีได้อยู่นะครับผมนะดูสิทันไหม อุ้ย โอ้โห burn ไม่ตายแล้วนะครับ เหลือนิดนึงนะผมขาดนิดนึงจริงๆอ๋อ อืมโอ้โหฮิวทำไมเราเออ <laughs> โอ้โหเรียกว่าตียากกว่าเดิมนิดนึงนะครับผมเนี่ยแต่ถามว่า ดี โฟร์ ซี ยังตีได้อยู่ไหมก็ยังตีได้อยู่นะครับผม ก็เขาปรับเรื่องความอึดของตัว The World Over Heaven นั่นเองนะครับผมนะ <laughs> โอ้แต่ก่อนนี่ burst ง่ายๆเลยนะครับผมเนี่ยสงสัยเห็นคลิปผมแน่เลยครับผมเขาเลยปรับให้มันอึดขึ้นนะครับ <laughs> คือ ดี โฟร์ ซี ผมเนี่ย burst ทีเดียวหายไปเลยนะครับผมเนี่ย <laughs> โอ้โหปรับอย่างนี้แล้วคนดูเขาจะตียังไงล่ะเนี่ยนะครับเนี่ย ก็คือปกติตอนผม combo ไปผมจะ combo ด้วยการยิงปืนใช่ไหมอ่ะยิงปืนนะครับผมแล้วเราก็ต่อยสามครั้งหนึ่งสองสามแล้วก็ barrage นะครับผม เพราะผม barrage ใกล้หมดเลยผมจะต่อยอีกสามครั้งนะครับผม หนึ่งสองสามพอเราต่อยสามครั้งเนี่ย Dio over Heaven มันจะทำการ warp มาข้างหลังเราแล้วใช้โอวาริด้านะครับผมแล้วก็ให้เราทำการกด Love Train แต่อันเนี้ย เราต่อยเขาไปแล้วเขาไม่ warp มาข้างหลังนะผมเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เรื่องของเขาลดไม่ถึงที่กำหนดนั่นเองเนาะเขาจะไม่ warp มาใช้ท่าโอวาริด้านั่นเองเนาะ ก็เออเราจะต้องเน้นแบบว่า ต่อยหนึ่งครั้งแล้วรอเขาต่อยมาหาเราแล้วเราค่อย perfect block นะครับผมนะเขาจะ warp ตอนนั้นเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนึงเนาะเออมันก็ค่อนข้างที่จะตียากเลยนะครับผมเราอาจจะต้องเปลี่ยน stand ไปตีเนาะแต่ ถ้าเร็วที่สุดก็ยังเป็นผมยังให้ดีไอตัว Love Train อยู่นะเออมันมันยังดีอยู่อะเราจะ combo แบบเดิมนะครับผมนะ หนึ่งสองสาม barrage อ่ะ หนึ่งสองสามบล็อกก่อนครับ อ่ะหนึ่งสองสามยิงปืนโอเคกด Love Train อ่าแปลว่าไม่ต้องยิงปืนก็ได้ผมต่อยสามรอบแล้วก็พอ โอเคกดซูมพันครับผมหนึ่งสองสามยิงปืน หนึ่งสอง barrage อ่าประมาณนี้ครับ มันจะเพิ่มไม่ตายนะผมจะเหลือนิดนึงครับ เนี่ย <laughs> เนี่ยมันจะเหลือนิดนึงนะโอ้โห ไม่ตายจริงๆว่ะเหลือปิ่มหนึ่งจริงๆโอ้โหปรับลด damage มาค่อนข้างที่จะ สู้ลำบากนะครับผมเนี่ย อ่ะโอ้ยเอ้ยอืม อ่ะ อืมนี่เรียบร้อยครับ <laughs> โอเคก็ยังตีได้อยู่เนาะอ่ะสาเหตุที่ stand ผมไม่ปิดรู้ไหมทำไมครับเนี่ยผมโดนโอเวอร์ริด้าแล้ว stand ผมไม่ดับใช่ไหมเออผมมี เคล็ดลับอยู่ครับคุณผู้ชม <laughs> เนื่องจากที่เขาปรับให้ค่าโชว์ของเราไม่ได้ใช้ stat up ใช่ไหมผมก็เลยแบบจัดหนักจัดเต็มไปที่ตรงนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่ผมเอามาที่ตรงนี้เนาะเนี่ยอัพตันไปเลยนะครับผมทีนี้เราโดนโอเวอร์ริด้า stand เราก็จะไม่ปิดแล้วครับคุณผู้ชมไงดีไหม <laughs> เออตรงนี้มีประโยชน์นะครับผมในการเอามาตีบอสเนี่ยเรียกได้ว่าเยี่ยมยอดเลยนะครับผมเนี่ย <laughs> อ่ะอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ไปครับ รับ quest ไปยัง อ่ารับไปแล้วนะครับโอเค combo แบบเดิมครับผมยิงปืน หนึ่งสองสาม barrage หนึ่งสองสามบล็อกครับ ปั๊บยิงปืนปึ๊บหนึ่งสองสาม Love Train อ้าว <laughs> ห้ามยิงปืนนี่หว่าผมผิด combo ผมผิด combo ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ หนึ่งสองสาม Love Train โอเคอย่างนี้ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่รอบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวใหม่ขอต่อยมาเออ คุณพันครับอ่าหนึ่งสองสามยิงปืนปึ๊บหนึ่งอ่ะ barrage อ่านี่ตายนี่ตายครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่น่าน่าจะทีเดียวได้อยู่นะครับผมนะ โอเคเราห้ามยิงปืนเลยครับผมก็คือต้องปล่อยยิงปืนยาวนั่นเองเนาะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูพร้อมกันเนาะ อี โฟ ซี Love Train นี่แหละก็ยังตีได้อยู่นะครับ <laughs> ใช้มันอยู่ตีตัวเดียวนี่แหละครับผมนะผมต้องหาวิธีให้ได้สรรหาวิธีให้ได้ในการที่จะเรียง combo ให้มันเซตเดียวนะครับผมโอเคมามาใหม่อ่ะเริ่มเริ่มที่ step แรกครับผมยิงปืนเหมือนเดิม ครับหนึ่งสองสาม barrage แล้วก็หนึ่งสองสามแล้วบล็อกนะครับผม หนึ่งสองสามบล็อกครับ อ่ะ อุ้ยอ้าวทำไมต่อยอย่างนี้เหรอโอ้โห pattern ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม barrage สวนเข้าไปครับผม หนึ่งสองสาม Love Train โอเคได้อยู่โอ้ยอมโดน barrage รอบหนึ่งก็ได้นะผมเนี่ย อ่ะวับมาหนึ่งสองสามยิงปืนครับ หนึ่งสองสามซูมพันครับ หนึ่งสองสาม barrage ครับโอเคตายไหมตายไหม อ่าตายอยู่นะครับผมแน่โอเคได้แล้วได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มเป็นแล้ว <laughs> พอเป็นทีนี้ก็ง่ายเลยครับคุณผู้ชมเนี่ย อ่ะดูไปพร้อมกันแล้วลองทำไปพร้อมกันนะครับผมเนี่ยเอาจริงเราเออถ้าผมไม่กดบล็อกอะแบบเออยอมโดน barrage ไปเลยอย่างเงี้ยเออมันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมเนี่ย ไปลองไปสักรอบนึง จริงๆอะถ้าคุณผู้ชม perfect block ได้ก็ perfect ได้นะครับผมไอช็อตที่เราต่อยสามครั้งแล้วเพราะว่ายังไง over heaven เขาจะยังไม่ว้ามาข้างหลังเราเนาะไอตัว ดี โอ ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเขาอึดขึ้นนิดนึงนั่นไงนั่นเองนะครับผมเนี่ยอึดขึ้นนิดนึงโอเคไปลุยอ่ะปึ๊บ หนึ่งสองสาม barrage หนึ่งสองสามอ่ะรอ โอเค อ่ะนี่ง่ายนี่หนึ่งสองสาม โอเครอปึ๊บ barrage มาค่อย barrage อ่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันโอเค combo แบบนี้ก็ได้อ่ะ หนึ่งสองสาม อ่ะ Love Train โอเคโอวาริด้าเรียบร้อยรอ หนึ่งสองสามยิงปืน สองสามซุ่มพัน อ่ะหนึ่งสอง barrage อ่าตายโอ้โหเริ่มได้แล้วจับทางได้แล้วครับผมคุณผู้ชมนะ ก็ต้องลองหลายๆรอบหน่อยเนาะอืม อ่ะมันจะยากตรงที่เราจะทำยังไงให้เขาแบบว้ามาต่อยข้างหลังเรานั่นเองเนาะเราจะได้กด Love Train ได้ถูกจังหวะนั่นเองเนาะเขาจะได้โดน damage ไปประมาณสามสิบกว่านะเพราะว่ามันโดนปรับมาปกติเนี่ยยิงปืนของเราเนี่ยอยู่ที่ดอกละสี่สิบเนาะครับผมนะถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะก่อนที่เขาจะโดนปรับให้มันอึดนั่นเองเนาะมามาใหม่อีกสักรอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม barrage หนึ่งสองสาม ปั๊บหนึ่งสองสาม อ่าอ่านี่ได้แล้วครับผมนะเอาแบบนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชม โอเคหนึ่งสองสามยิงปืน หนึ่งสองสามซูมพันปุ๊บหนึ่งสองสามบาลาดอ่าได้แล้ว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  หนึ่งสองสามตัวอ่าโอเคตายแล้วครับผมนี่ได้แล้วครับผมเป็น combo เซตเดียวแล้วก็ไม่โดน damage ครับผมนะโอเคผมทำได้แล้วคุณผู้ชม นะก็สามารถดูแล้วก็ลองเอาไปทำตามได้นะครับผมนะ หรือจะลองให้ผมเอาตัวอื่นมาตี <laughs> แต่ยา แต่ตัวที่ตีง่ายสุดก็ตัวนี้เลยครับผมนะ ดี โฟร์ ซี นี่ครับตีง่ายสุดแล้ว ก็ลองให้แล้วนะครับผมก็คือ Dio Over ให้มันอึดขึ้นนิดนึงนั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมก็อาจจะต้องเปลี่ยน combo ในการตีนะครับผมเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยนะครับคุณผู้ชม <laughs> เออแต่ผมตีได้แล้วนะหาจังหวะให้ดีแล้วกดบล็อกนะครับผมอาจจะต้องเอา perfect block เพิ่มขึ้นมาด้วยใน combo นะแค่นี้เองนะครับผมเนี่ยมันจะ burst ทีเดียวตายเหมือนตอนแรกไม่ได้แล้วที่ผมทำมาเนี่ย <laughs> ในในคลิปก่อนๆที่ผมทำก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับผมเนี่ยก็เหมือนเออ ตีโจหกแหละที่เขาเดินหนีเราประมาณนั้นแหละไอตัวนี้ก็โดนปรับให้มันตียากขึ้นนิดหน่อยนะครับผม ผมมี White Snake ไหมถ้ามี White Snake ก็จะได้ตีให้ดู ไม่มีนะครับรีทิ้งไปแล้ว <laughs> อ่าไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะตามนี้ครับผมนะวิธีตีนะครับผมนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมคุณผู้ชม ถึงจะปรับให้อึดขึ้นแต่ผมก็ยังตีได้อยู่นะครับ ปั๊บ หนึ่งสองสามเอาประหลาดอีก <laughs> โอ้โหชินกับการยิงปืนไปหน่อยผมอะ โอ้ย อ้าว <laughs> เอออย่างนี้ก็โอเค ก็ต้องมีพลาดกันบ้างแหละใช่ไหมคุณผู้ชม นี่ <laughs> โอ้โห อ่ะบล็อก เรียบร้อยแปะโป๊ะโป๊ะบาราดนี่เอาคืนไปบ้างเป็นไงล่ะ เอ๊ะเอ๊ะอ้าว อ่าบล็อกทันไปไง อันนี้ไง <laughs> สุพรรณปักเรียบร้อย เอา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 ถลายไปเป็นกาโร่เลย <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เนาะอ่าหวังว่าเอ่อจะเอาเทคนิคอันนี้ไปใช้ได้นะครับผมเนี่ยมันยังตีได้อยู่นะครับผมแต่แค่ดีโอมันอึดขึ้นเฉยๆนะอืม <laughs> แต่ถามว่ามีตัวที่ง่ายกว่านี้มันก็คงไม่มีแล้วนะครับผมผมก็คิดได้แค่ไอ้ Love Train นี่แหละนะน่าจะสบายสุดแล้วแหละนะครับ ก็สู้ๆครับผมในการตี over heaven นะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณเล่นในโทรศัพท์ก็อาจจะยากหน่อยนะครับผมเนี่ย <laughs> หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ